จากบลอนด์เขียวมาทำเป็นสีช็อกโกแลตอ่อนสวยๆแล้วก็มีดิปปลาย ลูกค้าวันนี้อยากได้สีอะไรดีคะ อยากเปลี่ยนบ้างไหมคะ
อยากเปลี่ยนสีผมใหม่ค่ะมันทำมานานแล้วอะค่ะ อยากได้แบบใหม่อะค่ะอาจารย์
เดี๋ยวครูทำให้นะคะก็คือเปลี่ยนทรงนิดนึงนะคะแล้วก็มีไฮไลท์ ด้านบนด้านล่างหมายถึงรอบนอกนะคะเวลาเรามัดก็จะสวยๆเนาะเสร็จแล้วเราก็จะมาทำไฮไลท์ตรงปลายๆโดยใช้
ค่ะ
เป็นสีชมพูบานเย็นแล้วกันเนาะหวานๆมันจะดูแพงนิดนึงเนื่องจากว่ามันมีไฮไลท์ด้านในและด้านนอกแล้วก็มีดิปปลายเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำการ
ได้
ตัดซอย ทำทรงนิดนึงนะคะค่อยมาทำไฮไลท์กันนะคะ เราจะทำสีครั้งนี้นะคะแล้วก็มีไฮไลท์เพิ่มเข้าไปด้วยทำให้สีเราทำสีออกมาจะได้สวยนะคะฉะนั้นแล้วหัวเนี้ยเราก็ทำไฮไลท์ก่อนนะคะเป็นเส้นๆรอบนอกแล้วก็รอบในนะคะแล้วเสร็จแล้วก็จะมาล้างผมเสร็จแล้วนะเราก็จะมาทำการ dip ปลายหรือว่าฟอกเฉพาะปลายเพื่อจะใส่สี เล่นสีนั่นเองนะคะตรงโคนก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลประกายเทาส่วนปลายก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะฉะนั้นเราก็มาทำไฮไลท์ก่อน2ขั้นตอนก็คือทำไฮไลท์ด้านบนและ dip ปลายค่ะขั้นตอนการทำก็คือ ทำไฮไลท์รอบนอกและรอบในนะคะทำให้เสร็จได้สีสว่างสวยแล้วเราก็ทำการล้างเสร็จแล้วเราก็มาทำการเป่าแห้งแล้วก็ dip ปลายก็คือทำไฮไลท์ตรงปลาย เขาเรียก dip ปลายค่ะฟอกเฉพาะตรงปลายอย่างเดียวเพื่อจะใส่สีนะคะเล่นสีชมพูบานเย็นค่ะส่วนรอบนอกที่เรามัดผมขึ้นนะคะมัดผมขึ้นไปข้างบนแล้วก็เก็บผมด้านล่างออกมาเวลาเรามัดผมหรือก้าวผมขึ้นไปมันจะเห็นไฮไลท์บางอารมณ์เราก็อยากจะปล่อยใช่ไหมบางอารมณ์เราก็อยากจะมัดผมขึ้นไปและจะเห็นสีด้านในเราทำไฮไลท์รอบนอกท้ายทอยแล้วก็รอบนอกเสร็จแล้วเราก็แบ่งเป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะประมาณ 4-5 ชั้นถ้าเราอยากเยอะกว่านั้นก็ได้ไม่ได้นะคะเป็นชั้นๆขึ้นไปชั้นบนสุดเราจะมีเทคนิคก็คือเราจะไม่ทำเป็นซีกออกข้างๆช่อบนนะคะตรงนี้เราวางเป็นแผ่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 นแบบเวลาแกะออกมามันก็จะเป็นออกมาเป็นซีกสวยใช้เวลาทิ้งไว้นะคะก็ประมาณสัก40นาทีหรือ45แต่พอ30เราควรจะมาแกะดูในฟอยล์ก่อนนะคะว่าสีเสมอไหมถ้าไม่เสมอเราก็อาจจะคลี่แล้วก็เติมครีมเข้าไปอีกอะค่ะ สูตรในการทำสีผมนะคะก็คือการฟอกสีผมเนี่ยเราจะใช้ไฮรอบแรกนะคะเราจะใช้ไฮแค่ 6% นะคะผงฟอกนะคะ1ต่อ1นะคะส่วนตรงปลายเนี่ยเรา dip ปลายเราใช้ไฮ 9% เพื่อทำให้ทำงานเร็วขึ้นนะคะฉะนั้นแล้วเราก็โคนอีกสูตรหนึ่งก็คือ 6% นะคะส่วนตรงปลาย dip ปลายเราใช้ 9% ก็คือ2สูตรด้วยกันนะคะง่ายๆค่ะ หลังจากการที่ทำการฟอกสีผมแล้วหรือเราทำไฮไลท์เสร็จแล้วใช่ไหมเรามาใส่สีกันใช่ไหมคะก่อนที่จะใส่สีเนี่ยเราก็มาเก็บไฮไลท์นิดนึงเพื่อให้ไฮไลท์ของเราโดดเด่น นะคะให้โดดเด่นมากขึ้นสูตรของเราก็คือ A38 1 กล่องนะคะแล้วก็ A24 3 หน้าแปรงถ้าเราใช้ 38 2 กล่องเราก็ใช้ 6 หน้าแปรงนะคะง่ายๆค่ะ ส่วนตรงปลาย ก็คือสลับกันก็คือ A24 1 กล่อง A38 2 หน้าแปรงสลับกันแค่นี้เองนะคะจะได้ปลายผมที่สวยๆนะคะคือมันจะไม่บานเย็นแจ๋เลยนะคะมันก็จะเป็นแบบสี soft ลงมานิดนึงเพราะเราใช้ A38 เข้าไปช่วยให้มัน soft ลงมานิดนึงนะคะนอกจากการที่เราผสมสีแล้วหรือครีมกกของเราค่ะก็จะมีตัวช่วยก็คือจะมีโปรตีนนะคะใส่เข้าไปแล้วก็จะมี solution แล้วก็กันร้อน 2-3 ตัวนี้คือช่วยให้ผมเราสวยแล้วก็เงาหลังจากที่ทำสีแล้วนะคะ พอเราผสมสีเสร็จปุ๊บเราห่อไฮไลท์แล้วใช่ไหมคะเราห่อไฮไลท์แล้วเสร็จแล้วก็มาใส่ตรงโคนก่อนเลยค่ะโดยใช้ A38 1 กล่องนะคะแล้วก็ A24 3 หน้าแปรงเราก็ผสมกันโดยใส่อาหารผมของเราที่อย่างบอกไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ทาเฉพาะส่วนตรงโคนไปก่อน ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีเสร็จแล้วเราก็มาใช้สี A24 1 กล่องนะคะแล้วก็ A38 2 หน้าแปรงมาใส่ส่วนปลายทิ้งไว้แค่ 10 นาที นะคะแล้วก็มาดูคลี่ผมดูว่าสีมันติดแล้วเราก็ล้างได้เลยแต่ถ้าเราเห็นว่าสีของเรายังไม่ค่อยติดเราก็สามารถที่จะทิ้งไว้ได้อีกสัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีโดยสีดูจากพื้นผมของลูกค้าด้วยอะค่ะหลังจากที่ เราทิ้งไว้แล้วใช่ไหมคะ เราได้เวลาล้างแล้วเนี่ยค่ะแล้วเราก็ไปทำการล้างสระปกติเลยนะคะแล้วเราก็ใส่ทรีทเมนต์หรือโปรตีนก็ได้นะคะเพื่อทำให้ผมเป็นเงาขึ้นมานะคะหลังจากที่เราทิ้งไว้แล้วนะคะว่าได้เวลาล้างแล้วเราก็ไปล้างสระปกติเราใส่ทรีทเมนต์ปกติแล้วเราก็ มาเซตนะคะไม่ว่าจะเป็นเซตลอนหรือว่าเราจะไดผมนะคะ เราก็มาดูกันที่ว่าสีออกที่ได้ออกมาเป็นแบบไหน
Wow.
เป็นไงบ้างคะสีผม ที่ทำไป
ชอบค่ะสวยมากเลยค่ะ
ค่ะปกติผมน้องเขาจะเป็นสีเขียวแหละค่ะตอนนี้ว่าวันนี้เราก็มาเอา A38 ผสมกับ A24 ผสมตรงโคนนะคะแล้วก็มาทำไฮไลท์หรือว่า dip ปลายตรงนี้นะคะเพื่อให้มีสีชมพูบานเย็นเราก็จะได้สีที่ดูแพงแต่ม้วนลอนก็ได้นะคะจะไดตรงหรือหนีบตรงก็ได้หรือจะไดเป็นลักษณะนี้ก็ได้ค่ะถ้าชอบสีนี้หรือว่า ชอบแบรนด์ของ Berina นี้นะคะให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะว่ามีสีเทคนิคใหม่ๆเยอะเลยนะคะ